วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจออกตามล่า 20 kill ใน map Fiction Battleground โดยตัวที่พี่จะใช้วันนี้ก็คือชายที่หดหู่ที่สุดในโลก Okarun ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย ประกาศผู้โชคดีของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมยินดีกับน้องคนนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง 500 ไลค์และคอมเมนต์ ID กันเข้ามาด้วย Barber Shop บริการ Robux พรีเมียมผ่านระบบ ID Pass พร้อมรับกด game pass ทุก map ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy Anime Vanguard และยังมีบริการไก่ตัน map King Legacy ทุกรูปแบบ ยังไม่หมด ID ไก่เงิน ไก่เบส map ฟิตเขาก็มี ปักหมุดใต้คอมเมนต์เลย มาผมเริ่มมาเราก็อยู่ใน map รวม เฮ้ยเฮ้ยเจอ Okarun ว่ะอ้าวอ้าวอะไรอ่ะอะไรอ่ะ Okarun จะไปสู้เบคอนเหรอได้ไงอ่ะได้ไงครับผมนี่อ่ะจับสาม จะไปไหนเฮ้ยเฮ้ย
What the Sigma?
เฮ้ยมันกลาย ulti มันแปลงร่าง เอาแล้วไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเนาะนี่ไงโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ็งก็บล็อกแม่นเกินใจเย็นนะสุดรอโอ้ระบบบล็อกไม่ค่อยดีนะแบบเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยถอยออกมาก่อนเฮ้ยเลือดโลโลนี่ไงเลือดโลโลขอหน่อยครับผมเรียบร้อย เสร็จได้หนึ่งตัวเฮ้ยหมอนี่อยากโดนอยากโดนใช่ไหมฮะนี่ไงย่ำกระหม่อม skill หนึ่งล็อกเขาเบ้าหน้า จะไปไหนจะไปไหนตามแดนหน้าต่อยเอ้าได้เฉยใส่ได้ต่อยหนึ่งสองจับ skill สามเรียบร้อยแตกไป สอง kill หวานหวาน easy ไปต่อครับผมสวัสดีครับเฮ้ยเบคอนโทจิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยเท่จังวะเฮ้ยไม่ทำร้ายกันไม่ทำร้ายกันเราเผ่าพันธุ์เดียวกันนะจังหวะนี้ ไปเฮ้ย เลือดโลนี่ไง เรียบร้อยได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวผมเป็น4ตัว ไปกันต่อจังหวะนี้ ยังไงเฮ้ยเอาทำเขาทำไมเฮ้ยเบคอน มึงทำกูเหรอฮะ มานี่ดิยื่นกระหม่อมมานี่หดหูว่ะเฮ้ย อะไรมึงเด้าใครมึง เด้าพี่เฉยไอ้บ้ามึงต้องโดนแล้วว่ะเฮ้ยไหนเมื่อกี้มึงไปไหนละ นี่เหรอเฮ้ยอยากโดนเหรอมึงอยากโดนเหรอโหดหูว่ะเฮ้ยอยากโดนไอ้ก้านคอใช่ไหมหมุนควงสวรรค์ เรียบร้อย เพลงเตะ dropkick ว่ะ ฮะ80 80 dropkick เข้าที่เบ้าหน้า เป็นไงล่ะเยอะกว่า20 20อ่ะบอกให้ ไม่ต้องมาขอโทษ
What the Sigma?
เดี๋ยวมึงโดนเฮ้ยในเลือดโล เรียบร้อยสุคุนะ นี่มาผิด map แล้วสุคุนะฮะโอ้โห กูใช้อาขะได้ไม่ใช่ กูใช้เชียใครได้เมื่อกี้เห็นไหมกูเฉือนสุคุนะตาย จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน นี่ไง <laughs> มึงเดาใครมึงเดาใครฮะ มึงอยากโดนใช่ไหม นี่ไงเอาแขนมึงมา เรียบร้อยแตกครับผม อะไรอะไรอยากโดนเหรออยากโดนใช่ไหมนี่ไงเพลงเตะ80 80 80 dropkick จ้าง เรียบร้อย <laughs> เนี่ยเอี้ยงดูเบาหน้าเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วว่ะเอ้ยโอ้ ulti หมดว่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรต่อให้2ตัวเลยมาดิ ใส่ได้ต่อย1 2ไอ้ไง เตะก้านคอ เรียบร้อยแตก1ตัว มาเหลือมือเบคอนอะไรไอ้โดนเรียบร้อยเฮ้ยเล็กดอว่ะ แม่เราต่อย เอ้ามันต่อยขาดได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่แต่ยังไม่ถึงตายไกลหัวใจว่ะนี่ไง เข้ากำแพงไปดิน้องแต่ต่อย1 2นี่จับด้วย skill 4เรียบร้อยเอ้าไม่แตกว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงแต่ต่อย1 2เรียบร้อย อย่าห้ามมาพับแพงเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อยากโดนเหรอ อยากโดนพี่จัดให้ได้นี่ไงเอ้ยโดนต่อยขัด เจ็บ เจ็บอยู่ อ้าวไม่โดน เดี๋ยวนะต่อยอ้าวกูบล็อกได้อ่ะเฮ้ยนี่ไงจับ skill 2เฮ้ยเด็กดอว่ะแต่ได้ต่อยไม่โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนมันย่ำ skill 3เหล็กดอออกมาต่อยหนึ่งไม่โดน แต่ได้ต่อยอ้าวต่อยได้สวยจับด้วย skill 3ใส่ได้ต่อย1 2จับด้วย skill 4เรียบร้อยแดดนะต่อยได้เฉยเอ้านึกว่าหลุดแล้วเมื่อกี้จับด้วย skill 1ต่อ ยังไม่แตกครับผมตามไปเก็บงานยังวันนี้อุ้ยโดนเฉย เรียบร้อยปิดฉากด้วย skill 2ไปสุรอ9 kill ไปกันต่อครับผมจังวันนี้ เป็นยังไงล่ะมี emote เดียว มา เอาอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูรุ่นด้วยครับเลือดมึง low นะน้องนี่อ่ะใส่ได้ต่อย มั่วไปโดนนี่อ่ะจับด้วย skill 3ย่ำกำหม่อม ใส่ได้ต่อย1 2จับด้วย skill 2เรียบร้อย finisher เป็น10ตัว ไปกันต่อเฮ้ยจังหวะนี้กด ulti เลยครับผมเฮ้ยหดหู่ว่ะอยากกลับบ้านว่ะเฮ้ย เข้ามาหน่อยดิหดหู่จังเลยอะช่วงนี้ มา นี่ไง นี่ไง นี่ เจอเชียร์ใครเชียร์คนละแบบ เชียร์ใครเอา มาแปลงร่างเป็นหมาป่า ไอ้ไง ขอหน่อยแขนอ่ะ งับเขาให้เรียบร้อยได้มาหนึ่งแขน ย่าไอ้โอ้โหหน้าร้าวมาเลยทีเดียว ไหนต่อเอา ulti โอ้โหเคาน์เตอร์ไม่โดน ไม่ <laughs> เป็นไรครับผมไอ้ skill 4เอา skill 4ก็ไม่โดนโอ้ยอะไรกันครับเนี่ย skill 3เฮ้ย skill 3อย่าวืดนะน้อง ห้ามวืดห้ามวืดจังหวะนี้ งำ โอ้โหเป็นวืด3 skill เฮ้ย skill นี้ไม่น่าวืดนะ skill 2เอาหน่อยดินั่นแหละไถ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 ให้หมด 13 kill มา เบคอนอีกแล้ว <laughs> ไอตัวนี้มันข้าวแหละนี่ไงห้าวดีนักนี่จับ2ต่อย1 2จับด้วย skill 3พุ่งเข้าเตะแล้วก็ใส่ dash ต่อย1 2จับด้วย skill 3โอ้ย skill มั่วไม่โดน เอา ต่อยได้อ่ะสวยได้อีก1 kill 14 kill เฮ้ยอะไรอะไรนี่ไงอย่าทำผู้สาวเอ็งทำผู้สาวทำไมนี่ไงพี่ทำเองเนาะ <laughs> ไอ้เหี้ย skill 3เรียบร้อยลาดได้1ตัวเฮ้ยโมโหกูแล้วมันโมโหกูแล้วเนาะนี่ไงเอาแต่ต่อยไม่โดน นี่อ่ะจับ2เฮ้ยแหลกดออ้าวแหลกดอโดน นี่ไงจับ3ย่ำกระหม่อมเรียบร้อยแตกไปอีก1 16 kill เว้ย จะไปไหนนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันแก๊ปหรือเปล่านี่เฮ้ยมาผิดที่หรือเปล่าเนาะไปส่งใครหรือเปล่าอุ้ยเฮ้ยเจ็บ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 หดหัวเฮ้ย เฮ้ย จะเอาจริงเหรอฮะเอาจริงเอาจริงจริงเหรอ เอาแหลกดอสวยใส่ได้ต่อยเอาโดนบล็อกโอ้ยหดหัว อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยโดน ไม่โดนสวย เอาโอ้ยไปโดน skill 4มันอีก กูบล็อกต่อยได้เอาสวย หลอนเลยหลอนนี่จังวันนี้ใส่ได้ต่อยอ้าวอ้าวอย่างนี้ก็โดนนี่ครับผมนะใส่ dash ตาม1 2 3ย่ำกำหม่อมเหยียบ2งัดต่อย1 2 3จับ1เรียบร้อยอุ้ย one shot 17 kill one shot เลยครับผมจังวันนี้ เฮ้ยทำอะไรกันครับ สวัสดีครับผมเฮ้ยขอมึงกด emote ด้วยคนได้ไหมล่ะ <laughs> เชื่อน่ารักจังวะ ไปต่อ อะไรฮะเลือดละโลอยากจะสู้กับพี่อ่ะกูก็เลือดโลเหมือนกันแตกไปอีก1 18 kill สวัสดีครับเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยทำไมมันไม่มีผมอ่ะแหลกดอสวนต่อย1 2จับ2เดินหน้าต่อย1 2จับด้วย skill 3ย่ำเว้ยไม่โดนเอ้าโดนบล็อกต่อยอ่ะสวยจับ1เรียบร้อยแตก โอ้ยังไม่มีท่า finisher อ่ะ19 kill ถ้ามีท่า finisher นี่น่าจะดีนะพี่ว่า kill จะได้เยอะๆนะครับผม รอก่อนยังไม่มาแต่หน้าต่อย1 2จับด้วย skill 3ย่ำกำหม่อมเอ้ยใครวะ เฮ้ยอย่าขัดพี่น้องอย่าขัดพี่ นี่ไงจับด้วย skill 4ใส่ dash ตามด้วยนะเอ้า เฮ้ย หดหูว่ะ โอ้ยนี่มันเสือกว่ะเฮ้ย ulti ยัดหน้าไปเลยมาดูว่ะ เมื่อกี้ใครเสือก เมื่อกี้ใครเสือกครับยกมือขึ้นมา มานี่มานี่เฮกเตะ dropkick เข้าที่เบ้าหน้าเต็มๆจังหวะนี้ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องโดนแน่
What the Sigma?
โดนทุกคนอ่ะพี่บอกให้ นี่ไง dropkick เข้าที่เบ้าหน้าเฮ้ยมันยังไม่ตายว่ะอ้าวอ้าวเรียบร้อยไหมจังหวะนี้ โดน เรียบร้อย20 kill โอเค ulti ยังไม่หมดนี่ไงโดนเคาน์เตอร์ว่ะ สวย โดนเคาน์เตอร์ นี่ไงหน้าร้าวเลยพี่บอกให้ มาดิเฮ้ยอยากโดนเหรอ มองหน้ามองหน้านี่ไง โดนเพลงเตะดับคิก80 80อ่ะ เป็นไงล่ะ โคตรเท่อะโคตรชอบเลยว่าท่านี้ เรียบร้อยว้าวอ่ะเฮ้ยมันว้าวอ่ะ มันอยากหน้าร้าวเหรอมันกดว้าวทำไมฮะ ไหนไหนว้าวเหรอว้าวเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าว โดน เฮ้ยโอ้ไม่โดน อะไรครับเนี่ย โอเคครับผมก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับภารกิจล่า 20 คิวใน map Fiction Battlegrounds นะผมโดยใช้ Okarun นั่นเองนะถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย เจอกันใหม่ EP นะไปแล้วไปเล่น Okarun ก่อนวู้ฮู้